มันมีการขายล่วงหน้าไปแล้ว ราคาประกาศผมพูดมากเกินนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณ
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับท่านอนันต์นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิที่ได้ให้
นะ ก็จริงๆอาจจะบอกว่าที่ยินดีมากไปกว่าการมาเปิดงานก็คือ ยินดีที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับพี่น้อง เกษตรกร นะฮะเพราะว่าบางทีผมเองเนี่ยช่วงวันหยุด นะฮะถึงแม้แต่วันธรรมดาเนี่ยบางทีพอมีเวลา ผมก็จะหาโอกาสในการที่จะออกไปพบปะพี่น้องเกษตรกร แต่เวลาไปพบเกษตรกรเนี่ยก็จะพบทีหนึ่ง มันต้องเสียบให้มันสุดใช่ป่ะ
หนึ่งวิธีครับ
หนึ่งวิธีนะคะในการขุดมันสำปะหลังของเกษตรกรค่ะ
เอาละ ได้ภาพ
5
5 4 2 1 เอา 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 โอ้โห นะครับ
มันสำปะหลังในงานวันนี้เป็นสีทอง
เป็นสีทองครับคุณก้อย โอ้โหนะครับ นั่นคือ
อย่างเป็นทางการนะคะขุดขึ้นมาเป็นสีอะไรคะทุกท่านคะมันอำเภอบำเหน็จน สีนะคะ เดี๋ยวเราแบ่งไปทีละสีนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความชุลมุนกันจน
ของพวกหนูอินเตอร์
แรงม้าเข้ากัน เพราะฉะนั้นเวลาเลือกปั๊มไม่ใช่แบบว่า
พอเนาะแล้วก็ยืมหนึ่งคืนสองนะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะกระจาย
พ่อนาคได้ไหม ไม่ได้แรงงานไม่พอ
อีกด้านคือปัญหาเรื่องของการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังอำเภอหนองบัวระเว โดยเกษตรกรที่ร่วมงานในวันนี้จะได้ความรู้จากฐานการเรียนรู้4 5สถานีดังนี้ สถานีที่1งานในครั้งนี้ในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ที่2พันธุ์มันสำปะหลังต้านทานโรคใบด่าง โดยบริษัทสยามควอลิตี้สถานีของตลาดเกษตรกร การจัดงานในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากสำนักประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง ให้มีปริมาณและคุณภาพที่เพียงพอต่ออุตสาหกรรมมันสำปะหลังของประเทศ ซึ่งจะทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่สูงขึ้น เพื่อให้จังหวัดชัยภูมิเป็นเมืองแห่งความสุข ตามเป้าหมายแนวทางการพัฒนาของจังหวัดชัยภูมิต่อไป สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ
มาขอตอบคำถามของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ในเรื่องที่ ประมาณเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ได้มีตัวแทนของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ไปยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาล ให้ช่วยเหลือเกษตรกร เนื่องจากราคาหัวมันสำปะหลังตกต่ำ
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมาว่ากันเนาะ
ใน2ประเด็นสำคัญนะครับ ก็คือเรื่องแรกเนี่ย
แล้วเกษตรกรที่ไม่มีใครอยากปลูกเลยคะมีใครมีน้ำเหลวบ้างเดี๋ยวขอดูมือหน่อย
ต้องการให้ รัฐบาล ช่วยเหลือเป็นเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยว
แล้วลงแล้วข้างหลังอยากลงเพิ่มเติม
เงินช่วยเหลือชาวนานะครับ ไร่ละ 2,000 บาท
ไหมคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องขอให้
เดี๋ยวให้น้องไปถามรายชื่อเนาะโอเค
รัฐบาล ได้มีโครงการประกันรายได้ก็คือประกันราคานะครับ
ระหว่างนี้ มีของแจกเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องถามกลับนะคะน่าจะใกล้หมดเวลาแล้วไหมคะ
ผมต้องนำเรียนเช่นนี้นะครับว่า ในปีนี้ รัฐบาลไม่จะตั้ง นโยบายนี้ไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงเป็นเรื่องที่ยาก
เอาปุ๋ยก่อนเนาะ อยากได้เสื้อหรืออยากได้ปุ๋ย
ที่จะดำเนินการใน 2ข้อเรียกร้องนี้นะครับ แต่ในส่วนของราคามันสำปะหลังที่ตกต่ำ
เอาสอง ตอบให้ได้นะตอบให้ได้นะ
ผมอยากจะนำเรียนเพื่อทำความเข้าใจนะครับ ว่าปีนี้
ปุ๋ย ใครไม่เอารถเดินมานี่ก็ลำบากหน่อยเนาะ
นะครับใน ผลผลิต
นะคะ
เกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าว
มีปุ๋ยแจกนะคะ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวสาลีข้าวบาเล่
ปุ๋ยสูตร 15-10 สูตรเสมอเนาะ
ราคาตลาดโลกจะต่ำกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ
ถาม ง่ายๆเลยเอาคำถามแรกง่ายๆสองคน
15-20% ดังนั้น
ยกมือนะ
มันสำปะหลังก็เป็นกลุ่ม
พันธุ์ที่จะพูดให้ฟังทั้งหมดทั้งมวลเมื่อกี้เนี่ย
คาร์โบไฮเดรตเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็น่าจะต่ำกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ 15-20%
ได้ บริษัทได้รับการสนับสนุนต้นพันธุ์มาจาก
นะครับ ผมชี้ให้ชัดนะครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
แหล่งมันมาจากที่ใดที่ใด
ราคามันเส้นนะครับที่ผลิตจากมันสำปะหลัง
ที่ใดที่ใด
ราคาประมาณ 9 บาท แต่ปีนี้ประมาณ 7 บาทเศษๆ
เอาคือยกมือไว้แค่เอาสองคนให้สองคนเลยอ่ะ
นะครับ ขณะเดียวกันครับแป้งมันสำปะหลังที่โรงแป้ง
ค่ะได้สองคนเชิญค่ะ
ซื้อมันเราไปผลิตนะครับปีที่ผ่านมาราคาประมาณ 19 บาท ปีนี้ 15 บาทกว่าก็ลดลงประมาณ 20% เช่นเดียวกัน
เนาะ ข้างหลังตอบว่าอะไรคะน้องแพมฟัง
ดังนั้นหัวมันสำปะหลังก็จะลดลงประมาณ 20%
ศูนย์วิจัยกล้วยบงโอเคถูกต้องค่ะอันนี้เราไม่ได้พัฒนาพันธุ์เองเนาะ
นะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าหากช่วงการเก็บเกี่ยว
นะคะเราเอามาจากศูนย์พัฒนา
หากเก็บเกี่ยวกันเยอะมาก นะครับ สินค้าเข้าสู่ท้องตลาดค่อนข้างเยอะ
วิจัยพันธุ์มันสำปะหลังแห่งไทยกล้วยบงนะคะ
จะเกินกำลังการผลิตของทั้งลานมันและก็โรงแป้งมันสำปะหลังเนี่ย
โอเคคำถามที่สอง
ราคาอาจจะตกต่ำลง
คำถามที่สองเอาเสือกับปุ๋ยยากขึ้นมาหน่อยฟังยากขึ้นมา
ก็แนะนำว่าถ้าช่วงใด ราคามันสำปะหลังต่ำกว่า 25% นะครับเชื้อแป้งต่ำกว่า 25% ราคาต่ำกว่า
พันธุ์ที่นำเสนอวันนี้มีทั้งหมด
2.50 บาท ผมแนะนำให้ชะลอครับ
กี่เบอร์และแต่ละเบอร์มีชื่ออะไรบ้าง
เพราะว่า หากราคา ลดลงต่ำเกิน
ว่าได้ค่ะ
นะครับ แล้วสินค้าลดลงจากการสู่ท้องตลาดเนี่ย
ให้สองสาวกันเนาะให้สองสาวกันเนาะ
ก็จะทำให้ราคานิ่งแล้วก็ขยับขึ้น
เคพิมพ์
ราคา